นี่ต้นอะไรอ่ะ
อันนั้น
มะปราง
มะปรางหวาน
มะปรางหวาน
มะปรางหวานโหหวานมากเลยนะชิมดูได้อืม
ไม่ไม่ไม่เอาเลยนั่นน่ะ
โอ้ยเขียวอยู่แม่
เอาเลยนะหวานนั่นน่ะ
หวานแล้วน่ะ
ฮะ
สีชมพู
เนี่ยเหรอแม่
สีชมพูก็หวานเออ
เอาเลยเอาเลยลูก สีชมพูหวานแล้วน่ะ
หวานหวานจี๊ดนะ
กินเลย
ใช่ หวานเจี๊ยบ
หวานเดี๋ยวนะ
กรอบ
รับรองไม่เปรี้ยว
ไม่ได้สีดไม่ได้สีด
อ๋อมันมีไข่นวลๆนะเคลือบอยู่ใช่ไหม
เปรี้ยวไหม จริงป่ะ
ใช่
ไม่มีเคลือบเหรอมีเหรอ
มันมีเขาเรียกไข่อะไข่เคลือบตัวเอง
บอกว่าจัดป่ะ
ไม่มียา
อืมไข่เคลือบ
อืม ไม่มีกลิ่น
ไม่มี
หวานไหม
โอ้หวาน
อ่าก็ของหวาน
ถ้ามันสุกกว่านี้แหละโอ้ยหอมหวานหอมด้วย
ไม่น่าเชื่อ
อืมหวานกรอบนะ หวานกรอบ
หวาน เดี๋ยวค่อยเอาถุงมานะแม่นะ
อืมอุ้ยมา
เหรอ โอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวนะเออ
โอ้ย ปวดหัวเลยน่ะ
โอ้ปีที่แล้วห้าลูก
ปีแล้วห้าลูกตัวนี้นะ
ครับ ปีนี้น่าจะ
ลูกสวยนะนี่ลูกสวยสวยนี่
ยี่สิบได้กว่าไม่รู้เนี่ย
โอ้ยเกินนี่มั้ย
เกินไหม
ลูกสวยมากนะปีที่แล้วนี่
ตรงต้นแม่ก็จะเอาไว้เหรอตรงโคนเนี่ย
โอ้ยออก
เนี่ยแม่แม่
<laughs> ต้องออกนะออกไหม
แม่เอานี่แม่ต้องขุดหลุมห้อยมันนะห้อยลูก
ยัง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 
<laughs>
ยังไม่พิจารณามัน
โอ้ยออกเยอะไป
เออต้องออกไหมออกไหมออกไหมออกเนาะ
ออกเยอะไปอันอันนี้มันติดแล้วมันเบียด
ออกเลย
เนาะ
เบียดโคนออกหน่อย
ออกเลย
ต้องออก
โอ้ยต้นนี้รุ่นเดียวได้เลยนะสวย
เออ
ยังยังดู
สวยสวย เอ้าโหมีมีหางแย้แล้วนะ
เดี๋ยวจะมาจัดการมันออก แล้วว่าโอ้ยกิ่งนี้ไว้มั้ง เพราะมันมีสี่ห้าพวง
กิ่งละกิ่งละสามลูกก็น่าจะพอไหวอยู่เนาะอย่างเงี้ยสักสามอย่างเงี้ยนะพอได้
ได้ได้พี่โยงเชือกนะโยงเชือกช่วย
อ่า
โอ้ยแน่นอนอยู่แล้วนี่
ต้นนี้ต้องมีสักสามสิบนะ
อุ้ย
กิ่งมันสวยเนาะ
กิ่งมันสวยไง
กิ่งมันสวยเนาะ
ได้ใช่ไหมสามสิบ
เนี่ยอย่างเงี้ยกิ่งอ้วนๆอย่างเงี้ยนะ
เออ
สี่ลูกจัดไปอะไรเงี้ยนะ
กิ่งมันสวยนี่
เนี่ย
กิ่งมันสวย
แปด ประมาณสิบกิ่งสวยๆนะ
นี้หนึ่งสองสามก็สี่เหมือนกันสามสี่ลูก
สักสามสิบสามสิบเนาะอยู่เออ
อืม
ประมาณนี้แหละ
อืม ต้นนี้สวยแต่ว่าต้องมาแต่งช่วยคณะจะได้โตพร้อมๆกัน
แต่ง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 โอ้ไม่ไหวแล้ว ทำยังไงดี
เอาไงไหวเนี่ยดอกอ่ะ
แล้วคนงานนี่ยังไง
คือภาพรวมเนี่ยเราได้ดอกเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
คนงานมา ก็
เกือบร้อยเลย
มีแค่สองสามต้นที่มัน
สองต้นสามต้น
ดูดูมันเยื่อยๆนี่มันเต็งกันหลังคามันเป็นอะไรมันเต็ม
อะไรเยื่อยๆแม่
เออ มันอยู่ อยู่ไม่ไม่ไม่อยู่ อยู่ข้างบนมันก็อยู่
อยู่ข้างบนก็อยู่
อ๋อมันออกข้างบนด้วย
ข้างบนด้วย
อ๋อข้างบนแกแค่บอก
เหลือเกิน
อืม
ออกเยอะเกินอีก <laughs> มันออกยันยอดเนี่ยเอา
มันไม่ออกท้องกิ่งไง มันออก มันออกตรงสันกิ่ง
โอ้โหอะไรเนี่ย รูดออกให้หมดเลย
โอ้ยเอาเลยตามสบายครับ อืม
มันจะได้โตเร็ว อันไหนใกล้ไม้ใกล้มือเราก็กระชากเลย
อ่า หาคนหาคนช่วยทำอยู่
โอ้เยอะ
ได้แต่มองดูเลยตอนนี้ มองดูแล้วก็ถอนหายใจเอาไหวไหมเนาะ
โอ้ยตัวนี้ก็แปดสิบลูกแล้วไหมนะ
โอ้ขอร้อยว่ะจะได้ร้อยมากเลยอ่ะก็เลย
พยายาม
แต่ว่าเราต้องไว้เป็นร้อยก่อนแล้วเราค่อยมาแต่ง
พยายามอืม
ใช่ใช่
เราต้องมาแต่งเป็นหนึ่งขยักสองขยักสามขยักนะ
มันแข็งแรงอยู่กลัวมันไม่ตายแหละเนาะต้นนี้เนาะ
ไม่ตายแล้วตัวนี้
ไม่ไม่ตายปัญหาที่ว่าแบกลูกเยอะแล้วต้นโทรมเพราะเราเติมอาหารไม่เป็น
อ
เออื
ม
เออบอกเวลาเติมอาหารน่ะ
ปกติปุ๋ยตอนเป็นลูกเนี่ย
ครับ
กิโลต้องทุกสิบวันไม่ต้องเติมมันจะ
อ๋
เอาล่ะ
มันต้องใช้ปุ๋ยเยอะ
อ
ลูกขนาดไหนเท่าเท่าเท่าเนี้ยเท่า
กิโล
กิโลหนึ่งก็คือ
กิโล
เหมือนลูกฟุตบอลอะเลยเลยกระป๋องนมขึ้น
อ๋อ
โอ้ยมันจะใกล้จะตัด
มา
งั้นต้องอัดปุ๋ยเลยใช่ไหมช่วงนั้น
แล้วนะ
ยังยังมันเป็นมันเป็นทุเรียนช่วง
ช่วงแบ่งภู
ช่วงเลยหกสิบวันมาแล้ว
อืม
ปุ๋ยจะต้องเดินทุกสิบวัน
ทุกสิบวัน
อืม
ทุกสิบวัน
โอ้เหรอ
กิโลสองกิโลแล้วแต่ว่าลูกเยอะ
ไหวไหมล่ะเธอ
เมื่อเราไม่เคยใส่นะทุกปีไม่เคยใส่แบบนี้
ไม่เคยใส่ปุ๋ยเลยนะ
ก็มันจะตายหมดนะ
ทุกทุกปีนี่ใส่ รอบเดียวเนาะ
มันถึงโทรมไงปีต่อ
รอบเดียว
เออ
ไปก็ไม่ค่อยออกลูกโทรม
ไม่ออกแล้วไม่ออกไม่ออกเออใบก็ไม่ออก
ใบก็ไม่ออก เพราะอาหารมันไปตั้งแต่ตอน เราเลี้ยงลูกหมด
ตายไปตายไปสามต้น
โอ้ยตายเยอะ
ปีที่แล้ว
ก็นั่นไงก็ให้อาหารไม่พอ
ปลูกแซมเห็นไหม
อ่า
อืมตายไปเยอะ
ปลูกแซม
เหมือนคนท้องแฝดแล้วก็ไม่ค่อยได้บำรุง
อืม
ออกลูกเยอะ
อืมอืม
แต่ปีนี้ทุกสิบวันเราก็เติม
ทีละ
ทีละ
โล
กิโลเลย
กิโลหรือ
กิโลเลย
กิโล
กระป๋องกระป๋อง
กิโล
ถ้าต้นเล็กก็กิโล
ยางกระป๋องหนึ่ง
ถ้วยยาง
ถ้าต้นถ้าต้นใหญ่สมมุติว่าเกินหกสิบลูกต้องสองกิโล
ถ้วยยาง ใส่อะไรอ่ะ
เราต้องดูก่อน
สิบสองหกสิบสอง
สิบสองหกสิบสองยาวเลยตั้งแต่ลูกกระป๋องนมนะป๋องนมกำปั้นนะ
โอ้จะได้ทุเรียนสวยปีนี้แหละ
โอ้โหแล้วมันจะแบบแบบโอ้โห
ตายแล้ว
โอ้ย
นึกภาพบอกแล้วเนี่ย
จะเป็นกระ
มันจะไม่เป็นลูกชิ้นปลา
โอ้
มันจะเป็นกระตากระบุงไปพองไปแล้ว
อ้า
มันจะไม่เป็นเรือสำเภา ปกติเรือสำเภา
เออ
ก้นแหลม
ก้นแหลมงออย่างนี้เลยนะก้นแหลมไม่พองออีก
ใช่ มองเขาเป็นเรือลอยน้ำเลย
เรือลอยน้ำ
เนี่ยมันต้องเติมแบบนี้คุณแม่
นึกภาพ เออ
แล้วแบบเนี้ยแปดสิบถึงร้อยดูกิ่งดิกิ่งนี่สิบลูกอะนะ ดูดิ
โอ้ยขอให้ได้อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนี่
อือหือ
สิบลูกแน่ๆแม่
ยิ้มรอแล้ว
จริงนี่เหรอ
ทางโน้น
กิ่งเดียวเนี่ย
อาจจะพยายามอยู่
เนี่ยสิบกิ่งร้อยแล้วยังไม่ไปไหนเลย
โอ
เออ้
ต้นนี้สามหมื่นเข้าไปแล้ว
เออ
ใช่ถึงแน่นอน
ใช่เออ
ถึงสิ ถ้าแม่ได้แปดสิบลูกอ่ะสามหมื่นขึ้น เอาเงินไปเก็บไว้ไหน
อุ้ยนี่
ไม่รู้เลยอ่ะ มันอยู่ที่ไหนไม่รู้ก่อน
เออ เออ
มันก็จะมาหาสิงห์ใหญ่อีกแล้วถ้ามันดี
เหรอ
นะนาน
โอ้มันต้องอย่างนั้นนะคุณแม่
ก็วนไปสิงใหญ่อีกแล้ว
สาธุวนมาหาสิงห์ใหญ่
เออ มันมาสิงห์ใหญ่อีกนะถ้ามันดี
สิงห์ใหญ่นะแล้วก็ อาร์ ไอ ไนน์ โทแพน
เป็นหมแพน
เออแพงก็ซื้อ
พึ่งอีก
พึ่งครับผม
นี่เห็นออกตัวแล้วแพงก็ซื้อ
นะ
แพงก็ซื้อถ้าไม่ถ้ามันโอ้ถูกใจนะแพงก็
อย่าเพิ่งขึ้นราคานะ
อ๋อ
ซื้อ
เออวันนั้น
แต่มันไม่แพงนะ
วันนั้นพูดอยู่ขึ้นราคาเนี่ยเลยปีหน้าแกบอก
เออมันขายมันมันมันเห็นผลขนาดนี้ต้องขึ้นราคาหน่อยแล้ว
สงสัย
<laughs> ไหนแม่พาชมข้างในหน่อยไหนว่าร้อยกว่าไร่ของเราเจ็ดร้อยไร่เหรอ
เอากระเป๋าตังค์ก่อนนะ
เรา
เฮ้ยเป๋าเงินล้านแก
อ๋อเป๋าตังข้างในมีก๋วยเตี๋ยว
เบา ครับ
ซื้อก๋วยเตี๋ยวไหม
มี
หรือไง
รถตัดหญ้าอยู่
อ๋อ
ตะบินตัดหญ้าอยู่ นี่นี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยทุกปีก็ไม่เคยออก มาปีนี้ออกเลย
อ๋อ อุ้ยกล้องนี่มันเนี่ยโค้นี่มีไม้ค้ำเลยนะ หนึ่งลูกสองลูกสามลูกสี่ลูก
นะ ทุกปีทุกปีไม่เคยได้
ห้าลูก
ไม่เคยออกเลยทุกปี
กิ่งนี้สิบลูกแม่
อ่า
อีกแล้ว <laughs> แม่บอกอีกแล้วเหรอ
โอ้เจ้าออกที่ไฟ
<laughs> โอ้โห มากิ่งนี้อะไรเนี่ย <laughs> ถ้าเรามีเวลาแต่งมันก็จะโตเร็วดอกนะ
ใช่ใช่
มันก็จะเสมอไงถ้าเรามีเวลาแต่ง
เรารีบเอาออก
ทุกปีไม่เคยแต่ง
เรามีเวลามารูดมันออกมันเยอะเนี่ย
พูดจริงๆทุกปีไม่เคยแต่งเลย
มันเยอะดิ
ครับปีนี้ปี
ต้องเอามันออก
ให้มันออกรีบรีบเอาออกอย่าแปลวันไหม
นี้ ปีนี้เยอะก็เลยโอ้ตายแล้วต้องแต่งนะ
โอ้เยอะเยอะเยอะ เนี่ยแล้วนั้นต้องออกแล้วตรงนั้นไม่มีใบแล้วต้องตีออกอ่ะ
ก็ก็ถือว่าเยอะอยู่แต่แต่ว่าอยากได้ฟอร์มเหมือนป้าคนป้าเลยไอ้ต้นใหญ่เหมือนกันสามสิบปีอะชื่ออะไรครับ ที่ผมผมดูอะ ชื่อเออเออเออดี
คุณแม่ราตรี
โอ้โหแกสวยจริงนะ
อุ้ยสวย
สวยกิ่งใหญ่ๆแกเป็นแบบอือหือเห็นเห็นแกทำแล้วแบบ
ไหนภาพเอามาดูไหม
มีคลิปใน YouTube
ทุเรียนแกสามสิบปีอะ
สามสิบปีแปลงหนึ่งอีกแปลงหนึ่งสี่สิบสี่สิบห้ามั้ง้
โอ
สี่ห้าปีมีเป็นพันลูก
นี่นั่นนั่นคือ
ปวดหัวเลยแม่พันลูกแต่งไงไหวอ่ะ
นี่สุดยอดจริงๆนะแกทำแบบ
พันลูก
ก็ต้นสูงสิบเมตรสิบกว่าเมตร
เออเห็นเห็นแกทำแล้วนะ
กี่ต้นมีพันลูก
ไม่ต้นเดียวพันลูก
พันลูก
อายุสี่สิบกว่าปี
ต้นเดียวโอ
ต้นให้ญ่ของแกต้นใหญ่มาก
แกแต่ว่าแกก็เอาไว้แค่สองร้อย
นี่ใหญ่ไม่ได้เรื่องเลย
อ๋อ
เอาไว้ไม่ได้หรอกพันลูก
อืมงอมเยอะเนาะ
เนี่ยแต่ของคุณแม่กิ่งข้างบนมันน้อยไง
อืมมันมันยางมัน
ยื้อออกมาอยู่มันคือหัว
กิ่งมันน้อยอ่ะ
ยางมันอันนี้ไง
มันไม่โตมันโดนมันไม่ได้แสงอะเนาะแม่เนาะ
มันเพิ่งเออ
เยอะจะเยอะอยู่ออกก็ออกอะไรก็ไม่รู้เนาะเยอะแยะอืม
ไม่ไหวจะรูดเนาะ
โอ้ไม่ไหวไม่ไหวปวดคอหมดแล้ว
พอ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 
ฮะ
พอ
ปวดคอ
พอแล้วเหรอบอกพอแล้วเสียดาย
เสียดายแม่จะเอาร้อยลูก
อ๋อเสียดายเสียดาย
เอาเอาเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
แกบอกว่าตรงนี้ก็ร้อยแล้วแกบอก
ต้องมาแต่งตอนแม่ไม่อยู่
ต้องแอบแต่ง
ปีนี้ไม่ทำสารเนาะ
ต้นอ่ะ โอ้ปีนี้ไม่ทำธรรมชาติเลย อาศัย
ธรรมชาติแล้วนี่นะ
อาศัย สิงห์ใหญ่นี่แหละ
อาศัยสิงห์ใหญ่นะ
ครับ
ใช้สิงใหญ่ถ้าสิงใหญ่ โกหกก็ พัง
ไม่โกหกใครจะไปโกหกคุณแม่
มันจะโกหกนะ
ใครจะไปโกหกคุณแม่
มัน
เพิ่งปีแรกปีแรกเพิ่งใช้
เออเพิ่งใช้
โอ้
ไม่
โหต้นนี้สวยแท้ล่ะ
ต้นของคุณแม่นี่คุณแม่ดู โอ้เต็มต้นเลยนี่
เนี่ย ดอกถึงโคน
เออ
ออกสวย
ไม่เคยออกเยอะขนาดนี้ตัวนี้
อืมอืม
โอ
เห็นไหมใบ้มันสวยมันก็ได้สวย
ย โอ้ยตัวนั้นก็สวยนะเนี่ย
อืม เหนื่อยอยู่
อ่า
ต้นนี้แบบเดี๋ยว
เยอะนะต้องตีต้องไล่ตีเยอะเลยอะ
ต้นปีต้อง ปูนปูนขาวอะไรนะ โปรแคปอะไรนะ
โปรแคปโปรแคลใส่ไป
เอามา
บำรุง
เอามาสาดอีกหน่อย
นี่นี่นี่ไปปลายเต็มเลยไปหมดเลยเนี่ย
อืม
แสดงว่าเราก็ยังตีไม่หมดเนาะแม่นะ
ตีไม่หมดทยอย
ยังยังไม่มีใครทำเลย
<laughs> ก็มีผมคนเดียว
รอลูกชายสุดที่รักเข้ามา
<laughs> ถ่ายมา
ชายก็ออกจากงานก็ปีมาเลย
เออ
เออ
วันลูก
เรา ก็มาได้เฉพาะเสาร์อาทิตย์
มาได้เสาร์เสาร์อาทิตย์
ลูกกับเมียเป็นพวงมาเลย
อ่า
ดอกทุเรียนหรืออะไรเป็นพวงพวง
ลูก
เอาลูกมาช่วยตี
ไม่
ใช่ลูกมาดู
เอา
ลูกมาดูลูกมาเชียร์
อ๋อกำลังใจเรา
ให้พ่อทำอย่างเดียว
อ่า พ่อขึ้น
ไหนว่าดูต้นเล็กเนี่ยมันเพิ่งออกครั้งแรกอะพี่
ครั้งแรกครั้งแรก
เออเออต้นนี้แหละ
จริงๆกิ่งก็ไม่น่าออกดอกหรอกพูดถึง
อ๋ออย่างเงี้ย
กิ่งมันลื่นๆไปหน่อย
แล้วจะเอาออกยังไงเอาไว้กี่พวงนี่อย่างนี้
กิ่งมันลื่นยังไงนะ
นี่แม่เอารุ่นนี้เลยเอารุ่นนี้นะแม่รุ่นนี้เลย
จ้า
อย่างนี้ก็ออกข้างบนอะเอาออก
เอาออกเอาออกให้หมดเลย
น่าจะ
รูดปื๊ดรูดปื๊ด
รูดรูดรูดเลย
รูดเลยรูดเลย
รูดเลย
อ๋ออย่างเงี้ยออกมา
ใช่ใช่นะ
เนี่ย
เนี่ยเอาเนี่ยแหละสามสี่ลูกเนี่ยพอเนี่ย
ก็จะเอา
อ๋อเนี่ยออกให้หมดออกให้หมด
สองลูก
เอาไว้แค่นี้พอ
เนี่ย สองสามลูกเนี่ยแม่เอา กิ่งก็ได้ประมาณนี้แหละเพราะว่าใบมันน้อยข้างบนต้องเอาไม้มาตีมันออก
สามลูกเอานะ
ดอกมันอะเห็นไหม
หมดเลย
อืม
เนี่ยข้างด้านด้านบนแม่ก็ออกได้เลย เนี่ย
ออกหมดเลย
มันก็เดี๋ยวจะงวงฉีก
เออมันอยู่มันอยู่หลังกิ่ง
อ๋อหลังกิ่ง
มันอยู่หลังกิ่ง
เออหลังกิ่งแม่ให้เนี่ย
ตอนมันออกมันจะ งวงฉีก
เออ
อ๋อหลังกิ่งก็ต้องออก
ออกอย่างนี้ออกไหม
เอาออกกิ่งน้อยนี่
มันมันอยู่กิ่งน้อยเนาะ
กิ่งน้อยเอาออก
อืม
มันจะไม่สวยนะ
เอาเอาไว้โคนๆลูกเดียวอย่างเงี้ยได้แม่
นี่งั้นดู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 
อืม
อันไหนกิ่งอะ
อืม
อืม
มันจะมาตีออกหมดนะทีนี้
อืม
เยอะเลยโห แม่ของก็ดีจริงๆนะเนี่ยดอก
ของเขาดี
ลุง
อะไรดีล่ะ
ของเขาดี
ลังเลย
อะไรอะไรดีล่ะ
อะไรดี
อะไรดีนี่มาดู
โอ้ยต้นนี้เอาไงไหวเนี่ย
เอาไงดี
เป็นร้อย
ฮะไม่ใช่นี่อย่างนี้มองดูหน่อยนี่
โอ้ยอันนี้ก็ไว้พวงเดียวพอ
อะไร เยอะแล้ว
<laughs> มันเยอะเหลือเกิน
ดูนี่จะไม่ได้กินข้าวนะนี่
ต้นต้นนี้ปีที่แล้วนี่โอ้ผิดหวังได้
ผิดหวังเลย
ทำไมอ่ะ
โอ้สิบกว่าลูก
เอาแล้วปีนี้ทำไมดอกมันเยอะ
มีของดี
ของดี โอ้ยปีนี้เนี่ยมันครึ่งร้อยเนี่ย ครึ่งร้อยไม่อยู่นะดูดิ
ของดีอยู่ปีนี้
ถ้ามันอยู่มันก็ได้นะสิ
เนี่ย
เต็มเลยเนาะ
โอ้ยเอาไงไหว
ดอกมัน แบบนี้ไม่สวยนะดอก
ปีนี้ไม่สิบกว่าลูกแล้วถ้าทรงเนี้ย
อ๋อ
โอ้ย
นี่นี่แต่งไปแล้วรอบหนึ่งเนี่ย
นี่มันลามไปถึงต้นนู้นเลยนะ
โอ้ยลามมาเลย
ไปเป็นฟิวซาเรียมเลยดอกเรา
สิงใหญ่มันมาอย่างนี้เนี่ย
อ่า
นี่สิงใหญ่มาอย่างนี้ของแท้เนี่ย
ลามไปนู่นเลยอ่ะ
โอ้ย
นี่ลูกหนึ่งน้องกิ่งนี่ลูกหนึ่ง
ถ้าบันไดยาวกว่านี้แม่คงไปสุดยอด
มีอยู่ยาวกว่านี้ก็มี
เนอะคุณ
ไอ้ไม่
คุณแม่จะขึ้นไปสุดยอดเลยเหรอ
ไม่ขึ้นกลัว
อืม
เมื่อวานนวดคอไปรอบหนึ่ง
โอเค
ไม่ไหวคอเคล็ด คอเคล็ด
โอ้ย มันจัดการอีก
ไม่ใช่เผลอก็แอบเข้ามาละคนเดียวเนี่ย
ต้นละวันอ่ะตอนนี้แต่งแต่งเองต้นละวัน
เหรอ โอ้
จะยังไงดี
ต้นหนึ่งวันหนึ่ง
อย่าให้เผลอนะเผลอที่เดินเข้าเดินเข้าอย่างนี้แม่เนี่ย
เออ เออไม่ได้อ่ะ
มากินมายมชีสมา
เอากินมายมชิดอีกแล้ว
โอ้โห เอฟ ซี ก็ฝากสวนตาบิน
ครับสวนตะบิน
สวนตาบินอยู่ที่
ทุเรียนภูเขาไฟ
ริมภูเขาไฟนะตำบล
เอ่อตำบลจานใหญ่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ
กันทรลักษ์ ศรีสะเกษ
ครับ
คาดว่ารุ่นนี้ก็จะหลังๆประมาณพฤษภา
อ่ะไป
ใช่ใช่ใช่พฤษภา
ใช่ไหม
อ่าพฤษภาประมาณอ่าพฤษภาครับ
พฤษภา
พฤษภาไปต่อมิถุนา
มิถุนาพฤษภามิถุนาก็ติดตาม
จ้าจ้า
มาชมมาชิมได้
ใช่
เพราะว่าสวนนี้ใช้ผลิตภัณฑ์ของซานโฮ
ครับของดี
ปีนี้ของดีไหม
เรียกว่าดีมากดีดี
ปีนี้ดอกสุดยอดไหม
น่าจะใช้ตั้งนานแล้วนะอ๋อน่าจะมาตั้งนานแล้ว
<laughs> คุณแม่บอกยี่สิบกว่าปีเพิ่งเจอกัน
ใช่เพิ่งเจอกัน
ใช่แสดงว่า
เพิ่งได้เจอ
ปีนี้ทุเรียนเราจะอร่อยแน่นอน
อร่อยแน่นอนเหนียวนุ่ม
อร่อยอร่อย
เนี่ยนี
อ่า
เห่นียว
ลูกลูกสวย
เนี่ย
นุ่ม
ลูกสวย
ลูกสวยไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
ผลผลิตไม่ผิดหวัง
อืม
และเป็นทุเรียนที่ไม่ทำสารด้วย
ใช่
ใช่ธรรมชาติมาก
รสธรรมชาติ
ธรรมชาติธรรมชาติ
นะแล้วก็เดี๋ยวช่วงตัดขาย ก็มาเยี่ยมชมกันแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตช่วงเป็นลูกให้ดู
ใช่
ว่าสุดท้ายแล้วคุณแม่ไว้ปริมาณเท่าไหร่อะไรยังไงในสวนเรา
อ่าอ่าครับครับ
ใช่
นะครับแล้วก็
ดี
ว่าเยอะไหมว่าน้อยไหม
อ่าแล้วเราจะเปิดให้
เออ
เอฟ ซี เข้ามาได้ชิมช่วงไหน
ใช่
ใครจะเอาไปขายว่าไป
อ่า อ่า
เออ
ช่วงนั้น
ช่วง
นะครับวันนี้ก็ฝากนะครับ เอฟ ซี เรามีนางเอกคนใหม่ครับคุณแม่ชื่ออะไรนะ
จ้าคุณแม่ขำ
แม่ขำ
คุณแม่ขำ
จ้า
แม่ขำ
พิติ๊ก
ติ๊ก
พี่ติ๊ก
นะครับ แห่งกันทรลักษ์
อ่า
ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษ
อร่อย
นะครับแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปนะ เอฟ ซี นะ
อ่าได้ครับ
โอเคครับผมบ๊ายบายคุณแม่บ๊ายบาย เอฟ ซี เรา
บ๊ายบาย
เหือเหือ
บ๊ายบายเยี่ยมของดีของดีมีคุณภาพ
เยี่ยม ของดีไหมของดีสิงห์ใหญ่ดีไหม
สิงใหญ่ดี
โอ้สุดยอดอีหลีไหมแม่
สิงใหญ่สุดยอด
อีหลีบ่
ไม่ผิดหวัง
โอ้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ